ครับสวัสดีครับนักศึกษานะครับ จากที่ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเคยเกริ่นนำเกี่ยวกับ การวิเคราะห์โครงสร้างนะครับก็ได้อธิบายเรื่องของโครงสร้าง ให้ไปแล้วนะครับ ในช่วงต้นวันนี้ก็จะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการคำนวณนะครับแต่ผมจะขอย้อนกลับไป เรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างหรือการ แบ่งลักษณะของโครงสร้างออกก่อนนะครับว่ามีกี่แบบนะครับเป็นการทวนความจำนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างหรือ structure analysis นะครับ <coughs> เราต้องแบ่งนะลักษณะของโครงสร้างนะครับ ออกเป็นประเภทก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าหลักการคำนวณมีว่าอย่างไรนะครับโครงสร้างแบ่งออกเป็น3ประเภทคือนะครับ1เราเรียกว่าโครงถัก นะครับโครงถักหรือ trusses นะครับคือนะครับวันนั้นผมก็พูดนิยามไปแล้วแต่วันนี้ผมมาทวนอีกครั้งหนึ่งคือ โครงสร้างที่ประกอบด้วยชิ้นต่อโยงทุกชิ้นนะครับเน้นที่คำว่าทุกชิ้นนะครับ ยึดต่อกันแค่2ตำแหน่ง นะครับโครงสร้างลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับที่เราเห็นก็คือเป็นโครงสร้างที่ เป็นลักษณะโครงหลังคานะครับหรือ roof trusses นะครับ ซึ่งลักษณะของชิ้นต่อโยงเนี่ยนะครับ1ชิ้นเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยจุดต่อ2จุด นะครับชิ้นนี้ก็จะมีจุดต่อ2จุด ชิ้นนี้ก็มีจุดต่อ2จุดนะครับชิ้นนี้ก็มีจุดต่อ2จุดทุกๆชิ้นจะต้องต่อแค่2จุดหรือพูดง่ายๆคือถูกยึด เพียง2ตำแหน่งเท่านั้น นะครับนอกจากโครงหลังคาแล้วก็จะมีโครงที่เราเรียกว่า bridge trusses ก็คือโครงสะพาน นะครับซึ่งวันนั้นผมก็ได้ สอบถามคุณในห้องนะครับนอกจาก2โครงนี้ก็จะมีอะไรบ้างครับ โครงที่อยู่ในส่วนของรถแบ็คโฮใช่ไหม หรืออะไรครับโครงที่เป็นปั้นจันนะครับ ลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าโครงถักนะครับ โครงแบบที่2นะครับเราเรียกว่าโครงกรอบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเรียนโครงถักเสร็จเราก็จะมาดูรายละเอียดโครงกรอบแต่ว่าวันนี้เรามาแบ่งลักษณะของโครงกรอบก่อนว่าเป็นอย่างไร โครงกรอบนะครับหรือ frames นะครับ F R A M E S นะครับ frames คือโครงสร้างที่ประกอบด้วยชิ้นต่อโยงบางชิ้นส่วน บางชิ้นก็คือตั้งแต่1ชิ้นมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งของโครงสร้างทั้งหมด ยึดต่อกันมากกว่า2ตำแหน่งหรือยึดต่อกันมากกว่า2จุดนะครับ จากในภาพเนี่ยสมมุติว่าเป็นโครงนะครับ ที่ใช้ในการแขวนวัตถุนะครับตรงปลายเนี่ยมีการยึดสลิงเอาไว้เพื่อรักษาสมดุลของโครงสร้างนี้นะครับ เราจะพบว่าชิ้นนะครับชิ้นที่ไขว้เนี่ยนะครับ ที่ยึดโครงหลักเนี่ยนะครับถูกยึดต่อ2จุด นะครับ แต่โครงที่เป็นเสาหลักเนี่ยถูกยึดต่อ3จุดคือจุดที่1ยึดกับ ชิ้นส่วน ที่เมื่อกี้ผมพูดถึง จุดที่2ยึดกับพื้นจุดที่3ยึดกับสลิงเพราะฉะนั้นชิ้นนี้นะครับชิ้นที่ผมระบายเนี่ย มีการยึดต่อ3จุด นะครับ เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นะครับตรงปลายนี้ถูกยึดต่อกับชิ้นที่1ตรงปลายถูกยึดต่อกับตัวเสาและตรงปลายด้านหนึ่งก็ถูกยึดกับน้ำหนัก เพราะฉะนั้นชิ้นบนก็ยึด3ตำแหน่งเหมือนกัน แต่เราพิจารณาจากแค่ชิ้นแรกชิ้นเดียวแล้วก็พบว่ามันเป็นโครงกรอบแล้วเพราะว่าในนี้ต้องการเพียงแค่บางชิ้นส่วน ไม่ต้องเป็นทุกชิ้นเหมือนกรณีแรก เพราะนั้นลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเฟรมจะแตกต่างกับด้านบนนะแตกต่างกับโครงถักซึ่งถ้าเมื่อแตกต่างก็คือวิธีการคำนวณเนี่ยเป็นคนละวิธี นะ นอกเหนือจากนี้อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชิงช้านะชิงช้าตามสวนสาธารณะนะครับ ก็ประกอบด้วยเสาใช่ไหมเสาตรงนี้ถ้าเรามองด้านข้างเข้ามาเนี่ยครับมองด้าน side view เนี่ยเสามันจะเป็นรูปตัว A ถูกไหม จะเป็นรูปตัว A นะครับเสาเป็นรูปตัว A แต่ถ้าพอนะมองด้านหน้าปั๊บก็จะเป็นเส้นตรงธรรมดา นะครับ เสานะครับมีการยึดคานเอาไว้คานยึดกับคานบน นะครับตัวค้ำเนี่ยยึดกับคานบนเราจะเห็นว่า คานตัวบนเนี่ยมีการยึดทั้งหมด4จุดคือ1ยึดกับเสา2ต้น แล้วยึดกับคาน2ยึดกับตัวค้ำ2ชิ้น ชิ้นบนชิ้นเดียวมีการยึดต่อทั้งหมด4จุด นะครับ1 2 3และ4เพราะฉะนั้นชิ้นอื่นไม่ต้องดูละนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็จะเป็นโครงกรอบทันทีนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของโครงถักและโครงกรอบ โครงสร้างแบบสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าโครงเครื่องจักรกลหรือ machines นะครับ machines เครื่องจักรกลคือโครงสร้างแบบไหนในนิยามเขาบอกว่าคือโครงสร้างที่ประกอบด้วยชิ้น ส่วนบางชิ้นยึดต่อกันมากกว่า2ตำแหน่ง นะถ้าเรามาดูเงื่อนไข มันก็เหมือนกับโครงกรอบเลยนะครับ แต่มันมี คำจำกัดความเพิ่มเติมคืออะไรครับแต่ซับซ้อนกว่าโครงกรอบ แปลว่ามันต้องมีความยุ่งยากหรือมีการยึดต่อที่ซับซ้อนมากกว่านะครับจากในภาพนะครับก็จะเป็นรถแบ็คโฮ นะครับอันนี้ซับซ้อนแน่นอนนะครับรถแบ็คโฮ ซึ่งรถแบ็คโฮเนี่ยจะประกอบด้วยนะครับไฮดรอลิกทั้งหมดเป็นไงครับ3ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นตัวนี้นะครับชิ้นที่1เนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ยกคานนะครับ ชิ้นที่2นะครับมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรครับ ดึงตัวลักษณะของ ตัว <coughs> กระบะนะครับ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นจากในภาพเราจะเห็นว่าไงครับ โครงสร้างนี้นะครับ คานตัวนี้นะครับคานตัวนี้คานตัวใหญ่เนี่ย มีการยึดไฮดรอลิก3จุดเลย 3 ตัว เพราะฉะนั้นชิ้นนี้มีการยึดต่อเกิน2ตำแหน่ง โดยที่เรายังไม่ต้องพิจารณาตัวอื่นเลยนะครับ เจอตัวนี้ชิ้นเดียวเนี่ยเราก็สรุปว่ามันเป็นเครื่องจักรกลได้เลย เครื่องจักรกลก็คือหน้าตามันก็เป็นลักษณะเป็นอุปกรณ์การใช้งานแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นจะแบ่งง่ายนะครับ แล้วภาพมันก็จะซับซ้อนกว่าเฟรม เพราะฉะนั้นถ้าคำนิยามของเครื่องจักรกลเนี่ยเหมือนกับเฟรม แสดงว่าเครื่องจักรกลกับเฟรมเนี่ยใช้หลักการวิเคราะห์วิธีเดียวกันนะครับ แตกต่างกับโครงถัก โครงถักเป็นคนละวิธี เพราะฉะนั้นในหนังสือบางเล่มเนี่ย โครงกรอบกับเครื่องจักรกลเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ในหัวข้อเดียวกัน เพราะว่าใช้วิธีเดียวกันในการคำนวณ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา ดูในรายละเอียดนะครับ ในวันนี้คือเราจะดูในรายละเอียดของโครงถักก่อน นะครับ เดี๋ยวเราไปมาดูเรื่องของโครงถักกันนะครับ